สวัสดีครับ มาพบกับพระเครื่องทั่วไทยตัวเฮียพระเครื่องเหมือนเดิมนะครับ อี พี นี้นะครับวันหวยออกนะครับ หลังวันหวยออก มีลูกค้าตามคำเรียกร้องมานะครับ บอกว่าเอ่อทำงานตอนเช้าไม่มีเวลาดูเลยอ่าเลยจัดให้ตอนเย็นเลยครับ อย่าลืมนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับอ่า อี พี นี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ เหมือน อี พี เมื่อเช้านะครับ ชุดละ สามร้อย นะครับ สี่ชุด หนึ่งพัน นะครับ โปรโมชั่นวันหวยออกนะครับ ลูกค้าใหม่ขอโอนเลยนะครับ ให้สิทธิ์ลูกค้าเก่าปลายทางได้นะครับ อ่า มาเริ่มชุดที่หนึ่งกันเลยนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่หนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ มา มีห้าสิบชุดนะครับ ตอนเย็นมีห้าสิบชุด ต่อไปนะครับ ชุดที่สองนะครับ เป็นเหรียญนะครับ แปะลงสีกับหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สองนะครับ นี่นะครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ อีกทีนะครับ ใกล้วันสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะแบบว่าซื้อไปมอบให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านอะไรอย่างนี้ บางคนไม่มีเวลาดูอะไรอย่างนี้นะครับบางคนกลับบ้านนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจัดให้ก่อนนะครับ อ่า ชุดนี้ชุดที่สามนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเงินหลวงพ่อเดิมนะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สี่นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สี่นะครับ พระกู้กับขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สี่นะครับ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สี่นะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่ห้านะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่ห้านะครับ เป็นฤาษีนะครับ ฤาษีเป็นพระกุเนื้อชินนะครับ นี่นะครับ สมเด็จนะครับ พิมพ์เส้นได้นะครับ ชุดนี้ชุดที่ห้านะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่หกนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่หกนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ นี่นะครับ ทั้งคู่นะครับ ชุดนี้ชุดที่หกนะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่เจ็ดนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่เจ็ดเป็นชุดพระรอดนะครับ นี่นะครับ สีดำกับสีน้ำตาลนะครับ สวยๆนะครับ ชุดนี้ชุดที่เจ็ดนะครับ อ่า ชุดต่อไปครับผมชุดที่แปดนะครับ นี่นะครับเป็นหลวงพ่อเงินกับหลวงพ่อพรหมนะครับ นี่นะครับขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยนะครับชอบชุดไหนปิดก่อนได้เลยนะครับโทรมาปิดได้เลยนะครับ นี่นะครับตามคำเรียกเรียกร้องนะครับมาเพื่อคนทำงานตอนเช้าไม่มีเวลาดูนะครับ ชุดนี้ชุดที่เก้านะครับนี่นะครับหลวงพ่อเงินกับ สมเด็จเช่นกันนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่เก้านะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่สิบนะครับ ชุดที่สิบนะครับเป็นชุดพระรอดอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับชุดพระรอดอีกหนึ่งชุดนะครับ ชุดนี้ชุดที่สิบนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปชุดที่สิบเอ็ดนะครับเป็นสมเด็จกับพระรอดนะครับนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สิบเอ็ดนะครับสมเด็จกับพระรอดครับผมนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สิบสองนะครับนี่นะครับ เป็นชุดสมเด็จนะครับ วังหน้ากับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับชุดนี้ชุดที่สิบสองนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สิบสามนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สิบสามนะครับ สายหล่อนะครับพ่อไปกับชินราชอินโดจีนนะครับชุดนี้ชุดที่สิบสามนะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สิบสี่นะครับ นี่นะครับเป็นชุดหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านกับ เนื้อโลหะนะครับชุดนี้ชุดที่สิบสี่นะครับนี่นะครับหลวงปู่ทวดผมมีเยอะนะครับผมเหมามาได้โอ้โห เยอะมาก เพื่อเพื่อนๆที่พี่สนใจยกร้อยองค์ก็ได้นะครับ อ่าต่อไปนะครับชุดที่สิบห้านะครับนี่นะครับเป็นบางขุนพรหมนะครับ ชุดนี้ชุดที่สิบห้านะครับนี่นะครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับทุกวันหวยออกนะครับไม่ควรพลาดนะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สิบหกนะครับ นี่นะครับเป็นชุดนางพญาพิมพ์เข่าโค้งกับพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สิบหกนะครับพิมพ์เข่าโค้งกับอกนูนเอ้ยอกนูนใหญ่นะครับถูกแล้ว ชุดต่อไปนะครับชุดที่สิบเจ็ดนะครับเป็นชุดหลวงพ่อปานเช่นกันนะครับนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สิบเจ็ดนะครับชุดหลวงพ่อปานครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สิบแปดนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่สิบแปดนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สิบแปดนะครับ อ่า ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สิบเก้านะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สิบเก้านะครับชุดสมเด็จนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สิบเก้าครับผม ชุดต่อไปนะครับชุดที่ยี่สิบนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่ยี่สิบนะครับชุดละสามร้อยนะครับสี่ชุด หนึ่งพัน นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับโปรโมชั่นดีๆทุกวันหวยออกนะครับให้สิทธิ์ลูกค้า เก่าปลายทางได้นะครับลูกค้าใหม่ขอโอนอย่างเดียวนะครับ อ่า ชุดต่อไปนะครับชุดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับนี่นะครับเป็นชุดสมเด็จนะครับ ชุดนี้ชุดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่ยี่สิบสองนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่ยี่สิบสองนะครับ ปากน้ำนะครับกับหลวงพ่อแก้วนะครับชุดนี้ชุดที่ยี่สิบสองนะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่ยี่สิบสามนะครับนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่ยี่สิบสามนะครับนี่นะครับ สมเด็จนะครับกับซุ้มกอนะครับลงรักปิดทองด้วยนะครับ ชุดนี้ชุดที่ยี่สิบสามนะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่ยี่สิบสี่นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่ยี่สิบสี่นะครับเป็นชุดพระกุนะครับที่แตกกุขึ้นมานะครับ หลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่ยี่สิบสี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่ยี่สิบห้านะครับเป็นชุดวัดเกตนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่ยี่สิบห้าครับ ชุดวัดเกตครับผมวัดเกตชัยโย ชุดต่อไปนะครับชุดที่ยี่สิบหกนะครับอ่านี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่ยี่สิบหกนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่ยี่สิบหก นี่นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่ยี่สิบหกนะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่ยี่สิบเจ็ดนะครับโอ้ย นี่นะครับชุดนี้ชุดที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ รูปหล่อนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่ยี่สิบแปดนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่ยี่สิบแปดนะครับ ใครไว้ก่อนได้ก่อนนะครับชุดนี้ชุดที่ยี่สิบแปดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่ยี่สิบเก้านะครับเป็นชุดพระปิดตานะครับนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่ยี่สิบเก้านะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับจุ่มรักนะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่สามสิบนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่สามสิบนะครับ นี่เลยนี่นะครับชุดนี้ชุดที่สามสิบครับผม ชุดต่อไปนะครับชุดที่สามสิบเอ็ดนะครับนี่นะครับเป็นชุดขุนแผนนะครับ ชุดนี้ชุดที่สามสิบเอ็ดนะครับเป็นชุดขุนแผนนะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สามสิบสองนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สามสิบสองนะครับเป็นชุดหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่สามสิบสองนะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่สามสิบสามนะครับ นี่นะครับเป็นหลวงปู่ศุกร์นะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สามสิบสามนะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่สามสิบสี่นะครับนี่นะครับเนื้อว่านสององค์นะครับ เนื้อโลหะหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สามสิบสี่นะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สามสิบห้านะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่สามสิบห้านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สามสิบห้านะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สามสิบหกนะครับเนื้อว่านสองนะครับโลหะอีกหนึ่งนะครับนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สามสิบหกนะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่สามสิบเจ็ดนะครับนี่นะครับ มาชุดโลหะนะครับชุดนี้ชุดที่สามสิบเจ็ดนะครับ หลวงปู่ทวดผมมีเป็นหลายร้อยนะครับใครจะเอายกร้อยได้เลยนะครับคุยกันได้นะครับชุดนี้ชุดที่สามสิบเจ็ดนะครับ ชุดลังแตกนะครับหลวงปู่ทวดชุดลังแตกนะครับเหมามาได้นะครับโอ้โหหมดไปเยอะนะครับ ชุดนี้ชุดที่สามสิบแปดนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่สามสิบแปดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่สามสิบเก้าครับผมนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สามสิบเก้านะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สี่สิบนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่สี่สิบครับผม นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สี่สิบนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สี่สิบครับ อ่าชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สี่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สี่สิบเอ็ดนะครับ เนื้อผงนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สี่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สี่สิบสองนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สี่สิบสองนะครับปั๊มซ้ำนะครับเม็ดแตงนะครับแล้วก็เตารีดนะครับ ชุดนี้ชุดที่สี่สิบสองนะครับนี่นะครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับทุกวันหวยออกนะครับไม่ควรพลาดนะครับ ใครพลาดแล้วจะเสียใจนะครับบอกเลยชุดนี้ชุดที่สี่สิบสามครับผมนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สี่สิบสามครับนี่นะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สี่สิบสี่นะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่สี่สิบสี่นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สี่สิบสี่นะครับชุดหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สี่สิบสี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่สี่สิบห้านะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่สี่สิบห้านะครับ นี่เลยเป็นชุดพระปิดตานะครับชุดนี้ชุดที่สี่สิบห้าครับผม นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่สี่สิบหกนะครับ นี่นะครับ โลหะสองเนื้อว่านหนึ่งนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่สี่สิบหกครับผม นี่นะครับ ใครไว้ก่อนได้ก่อนเลยนะครับ หรือว่าใครจะเหมาหมด ห้าสิบชุดก็ได้นะครับ <laughs> ชุดต่อไปนะครับชุดนี้ชุดที่สี่สิบเจ็ดนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่สี่สิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สี่สิบเจ็ดนะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่สี่สิบแปดนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่สี่สิบแปดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สี่สิบแปดนะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สี่สิบเก้านะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สี่สิบเก้านะครับนี่นะครับนี่นะครับ ชุดพระปิดตาเนื้อผงจุ่มรักปิดทองนะครับนี่นะครับ อ่าชุดสุดท้ายนะครับชุดที่ห้าสิบนะครับ ชุดสุดท้ายนะครับชุดที่ห้าสิบนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเหรียญหลวงปู่ศุกร์แล้วก็สมเด็จวังหน้านะครับอ่าชุดละสามร้อยนะครับสี่ชุด หนึ่งพัน นะครับส่งฟรีนะครับเหมือนจัดโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับแต่ของแถมผมให้เห็นไปเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆที่สนใจนะครับนี่นะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์นะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดนะครับลูกค้าใหม่ขอโอนเลยนะครับให้สิทธิ์ลูกค้าเก่าก่อนนะครับ อี พี นี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ